โอ้ย เอาแล้วไง เกิดอะไรขึ้นเนี่ย งานช้างอีกแล้วครับทีมงานเรา โอ้ ฮะ ทำไม ยกล้อขึ้น เหรอ โอ้ตะเลียว เดี๋ยว ขึ้นโรตารี่นี่ มาดูครับพี่น้อง เอ๊ยยังไงเนี่ยฮะ ทำไมถึงยกล้อขึ้นน่ะ ฮะ ลืมเอาไอ้ตัวสลักล็อกออกบ่ ดีนะไม่คว่ำ ที่ลงของเราครับที่ลง โอ้คุณตา สิ่งเหลือเกินครับลืมเอาไอ้ตัวนั่นออก โอ้ยลงครับ เดี๋ยวมาดู เลยใช้สลิงล็อก ไปก็แสดงบ้านบ่ อ๋อ เอาเดี๋ยวล็อกก่อน มาดูว่า สาเหตุเป็นยังไงครับ ทำไมสิบล้อของทีมงานเราถึงกับ พังงาขึ้น กลางลำเลยครับ นี่ครับตัวปัญหาครับ นี่ลืมเอาออก ปกติมันจะล็อกไว้ครับ นี่ ล็อกไว้อย่างนี้ครับ พอดีดำลืมปลดก็ตามนี้เลยครับ โอ้โห โชคดีครับไม่คว่ำนะครับ เกือบแล้วครับ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วยังไงก็ฝาก เป็นกำลังใจให้ด้วย คนขับบอกว่าลืม โอ้ ตายหาแล้ว นี่ถ้าเกิดว่า นิดเดียวครับนี่คว่ำได้เลยครับนี่ ทำไปเล่นนะครับไม่ได้นะครับของพวกนี้ เดี๋ยวมาดูว่า จะยกด้วยวิธีไหนเดี๋ยวใช้10 ล้อด้วยกันนี่แหละดึงนะครับ เดี๋ยวล็อกสลิงไว้ก่อน มิซู FUSO ครับ สองเพลาครับตัวนี้ เอาเดี๋ยวไปหน้าหน่อย เดี๋ยวใช้พี่ฮิโน่สิงห์ไฮเทคครับ เป็นต้นกำลังลาก โอ้ เป็นภาพที่หาดูยากครับ ไม่มีการแสดงครับเหตุการณ์จริงครับผม โอ้ย รู้สึกว่าสลิงจะยาวไปหน่อยครับสลิงนี่น่าจะ30 เมตรได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเขาจะมัดกันยังไง ยาวไปเปล่าจับ <laughs> โอ้ยตาเลียว
ก่อนนั้นนี่สินะ
เอาบีบ
ดันอะ ดันสลัก เอาเตะดัน
สลิงไม่มีตัวคล้องเนี่ย สลิงขาด
นี่ดัน
ไม่มาบ่ ฮะ
ดันตูดเอา
ไม่ล็อกบ่ เรียบร้อยแล้วเบาๆเด้อ เดี๋ยวใช้พี่สิงห์ไฮเทคครับ อยู่ไหม โอ้ยพอหลุดมัดอะไรอย่างนั้นน่ะ โอ้อยู่บนฟ้าเลยครับ เดี๋ยวมัดสลิงใหม่ครับ เพราะว่า เมื่อกี้สลิงหลุดนะครับเดี๋ยวสลิงยาวเกิน เอา เดี๋ยวมาดูวินาที สำคัญครับ กับการ กู้เจ้า กิหลงครับวิซู FUSO เดี๋ยวเอาสลิง ถอยหน่อยถอยหน่อย ถอยท้ายสมะ ถอยหน่อย เอา โอ้ โอ้ <laughs> เรียบร้อยครับ แม่ ลากนิดเดียวครับเพราะว่าน้ำหนักดินมันเยอะก็เลยถ่วงรถให้ พังงาขึ้นนะครับ ทีนี้แหละสลิงจะเอาออกไหม เอาเจ้ากอสมเด็จยางยนต์ครับ ทีมงานเจ๊แคทสั่งลุย มาคุมงานเองเลยครับ มีช่อง YouTube ด้วยครับยังไงฝากติดตามเจ๊กันด้วย ได้สลิงยาวหน่อย ใช่ไง เอาออกอยู่ อันตรายครับ ถ้าเจอ ไป ทางที่สูงๆนี่คว่ำได้ครับสิบล้อนี่ ต้องระมัดระวังครับ อ่ะ เดี๋ยวทีมงานเราก็เทก่อนครับ ดินแดงครับ เดี๋ยวพี่ลงจะขึ้นก่อนครับ ไหวเปล่า โอ้แรงครับดี สองเพลานี่แรงมากครับ เอาคันนี้ทำเทรลเลอร์สบายเลยครับ มีโครงการว่าจะเอาทำเทรลเลอร์ครับ เรียบร้อยครับผมเอายังไงขอบคุณ FC เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ด้วยครับ ที่มาติดตามรับชมทีมงานของเราครับ นี่ครับอยู่ที่บ่อนี่แหละ อย่าลืมฝากติดตามช่อง
เจ๊แคทสั่งลุยจ้า
เจแคทสั่งลุยด้วยครับตอนนี้มีคนติดตามประมาณ100 กว่าคนนะครับ100 กว่าชีวิตนะ เอาไปดูไปหลายๆช่องครับผม นี่ครับ